สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวอุปกรณ์เกมไม่เกี่ยวผม totsakan นะครับ คลิปในวันนี้เรามีของดีจากต่างแบรนด์มารีวิวกันกับเจ้าตัวนี้เลย ampligame A8 นะครับ เจ้าตัวนี้เป็นของแบรนด์ FIFINE นะครับ จริงๆผมที่แรกผมอ่านว่า FIFINE นะ แต่ว่าผมไปเห็นของต่างประเทศเขาอ่านว่า FIFINE กันนะ เจ้าสภาพกล่องก็ดู ค่อนข้างยับเยินหน่อย เจ้าตัวนี้เดินทางมาไกลนะครับ น้องมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ น้องเลยบูบี้หน่อยนึงนะ ผมแอบแกะเช็คไปนิดนึงแล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาให้ดูกันว่าเบื้องต้นนะในกล่องจะมีอะไรประกอบบ้าง หน้าตาตัวไมค์จะมาเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็คือพร้อม stand แบบนี้นะ พร้อมใช้งาน แล้วก็จะมีหลักๆก็จะมี USB นะครับสำหรับเสียบใช้งานเป็นแบบไมค์ USB นะครับ คู่มือการใช้งานนะนี่เลย แล้วก็จะมีตัวหัวเปลี่ยนตรงเนี้ย อันเนี้ยสำหรับเวลาที่เรามีขาแบบนี้นะครับ เราก็จะต้องใช้ หัวเปลี่ยนลักษณะนี้ ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็จะมาติดนี้ แล้วก็ห้อยไมค์นั่นเองนะครับ เจ้าตัวไมค์เนี่ยครับ มันจะมาพร้อมกับ shock mount เลย shock mount คือไอตัวกันสั่นเนี่ยครับ ที่เวลาแบบไมค์มันจะกระดึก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 นะมันจะมี shock mount มาให้ในตัวเลยนะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็น pop shield นี่ จะแผ่นนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่ามันมีรอยยิ้ม ยิ้มเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นจริงเหรอ ลองมองดีๆ
มาให้มันอยู่กับไฟสิ
เห็นไหมเห็นไหม ไม่รู้ว่ามุมไหนจะเห็นนะ
ไม่เห็นเลย
นี่มันมีลูกกระตา ลูกกระตาอยู่ตรงนี้ตรงปลายนิ้วเนี่ย แล้วก็มีรอยยิ้มเห็นไหม
เห็นแล้ว
เห็นใช่ไหม <laughs> น้องเป็นรอยยิ้มนะครับ ลักษณะการใส่ก็ไม่ยากก็คือเสียบแค่เสียบลงไป ช่วยกันอะไรได้บ้าง อย่างสมมติว่าเวลาเราพูดแบบจะมีเสียงพอปพอปเสียง ลมอ่ะ มันค่อนข้างที่จะกันได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวไปลอง test ทีหลัง เวลาเราไปติดที่ตัว ก้านไมค์อะไรต่างๆ ที่มันแขวนอยู่ มันก็จะมาทั้งยวงแบบนี้เลยนะ มันทั้งยวงเลย ขอให้ดูเบื้องต้นก่อนว่า เจ้าตัวไมค์เนี่ยมีตัวควบคุมตรงไหนบ้าง ปุ่มควบคุมนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับ ตัว gain เสียง เหมือนกับว่าเป็นการดูดเสียงว่าเยอะน้อย แล้วก็สามารถใช้เช็คได้ด้วยว่าเสียงเกมที่เราได้ยินในเครื่องกับเสียงไมค์เนี่ยมัน balance กันมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวให้เราเสียบหูฟังนะครับ เอาไว้เสียบเช็ค เดี๋ยวเราค่อยไป ให้เห็นคุณภาพประสิทธิภาพมันดีกว่านะครับ แล้วก็ช่อง USB ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนจะเป็นปุ่มเปิดปิดไมค์นะครับ ถ้าปุ่มเปิดปิดไมค์เนี่ย เดี๋ยวเวลาเสียบปุ๊บมันก็จะมีสีขึ้นมาว่า ถ้าเป็นสีเขียว สีแดงปิดเปิด มันไม่ต้องกดนะครับ คือปุ่มมันแค่เอานิ้วสัมผัส แค่ถูเบาๆ เลื่อนผ่านเบาๆ ด้านหลังก็จะมีปุ่มให้ปรับไฟ เช่นกันครับ ตรงปุ่มนี้เนี่ยก็ไม่ต้องกดเหมือนกัน ก็คือแค่นิ้วผ่าน แค่สัมผัสเบาๆนะครับโอเคเดี๋ยวไปติดตั้งกันดีกว่าเสริมนิดนึงนะครับด้วยความที่ว่าเจ้าตัวหน้ากล่องเนี่ยไม่ได้มีการระบุว่าแบบสเปคมัน มีอะไรยังไงบ้างนะครับเราจะเห็นแค่ว่า มีปุ่มอะไรฟีเจอร์หลักๆมียังไงบ้างมี RGB นะครับ แค่นี้เองแต่เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเฮ้ยมันดูดเสียงอะไรเท่าไหร่ยังไง ช่วงความถี่ที่มันการตอบสนองในการดูดเสียงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 50 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์ก็เป็นช่วงระยะที่เรียกว่าพื้นฐาน standard ที่เราใช้กันทั่วไปนะครับ Sensitivity เอาเป็นว่ามันลงลึกคุณผู้ชมก็ไม่ต้องไปทำความเข้าใจอะไรกับมันมากนะครับเดี๋ยวเรา test ให้ดูเลยดีกว่าส่วนเจ้าตัวนี้ ผมไม่ได้ถึงมุกก็ถอดออกเลยถ้าถามว่าแข็งแรงไหม แข็งแรงนะครับ เคาะเสียงอาจจะดูก้องแก๊งแต่ผมกล้าพูดเลยว่าถ้าปาหัวหัวแตกแน่นอน มันแข็งโป๊กเลยนะ ก็วัสดุแข็งแรงครับให้ความรู้สึกว่ามันจะนิ่งอย่างแน่นอนถ้าเวลามันถูกตั้งอยู่บนโต๊ะแต่ว่าผมจะไม่ใช้เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเกะกะก็เลยไปห้อยดีกว่า อันนี้เราทำการต่อเข้าคอมแล้วนะครับเดี๋ยวบางช่วงจะมีการสลับใช้เสียงของเจ้าตัวนี้ให้ดูกันว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงนี้เบื้องต้นก่อนก็คือเจ้าตัวไมค์ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ cardioid ซึ่งการรับเสียงเนี่ยจะรับเฉพาะด้านหน้าเท่านั้น ทีนี้ผมให้คุณดูนี่ด้านหลังเวลาที่เรามีการปรับ gain ผมว่าผมลดไปสุดเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสังเกตว่าตอนนี้ไมค์ไม่ดูดเสียงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 เห็นไหม อาจจะดูไม่ชัดดูจากตรงนี้ เส้นนี้ก็ได้ อันนี้แบบไม่ดูดเลยสวัสดีครับ test ครับ test test ให้ตายเถอะบ้าเอ้ย test ครับ test test ให้ตายเถอะบ้าเอ้ยเห็นไหมนี่ผมพูดด้วยน้ำเสียงน้ำหนักประมาณเท่าๆกันแต่ว่าตัว gain เสียงที่ดูดขึ้นมาเนี่ยดูดนิดเดียว
ให้ตายเถอะบ้าเอ้ยให้ตายเถอะบ้าเอ้ยให้ตายเถอะบ้าเอ้ยบ้าจริงๆบ้าจริงๆให้ตายเถอะบ้าเอ้ย
เห็นไหมครับว่าลักษณะการดูดเสียงก็เยอะขึ้นทีนี้ ข้อดีของเจ้าไมค์ตัวนี้เท่าที่ผมแอบลอง test มาก่อนหน้านี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเขาอัดเสียงแค่ ด้านหน้าเท่านั้นเสียงที่เกิดขึ้นด้านหลัง ก็คือ ไม่อัดนั่นเองยกตัวอย่างเช่นข้อดีคืออะไร เวลาที่เรา stream นะครับ เราพูดใส่ไมค์ตรงนี้ เสียงที่เกิดขึ้นตรงคีย์บอร์ด แทบไม่เข้าเราสามารถปรับให้มันแบบ สวัสดีครับ test ครับ test ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับใน การรีวิวนะครับ test ครับ test อันนี้จำลองการใช้งานจริงแบบว่ามีคีย์บอร์ดด้วยอ่ะ เปิดแอร์ครับพี่น้อง เราจะให้ดูว่าถ้าสมมุติว่ามีอุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานเช่นแอร์แบบลั่นๆคือลือเลย จะสังเกตเห็นว่าไมค์จากหัวกล้องตอนนี้จะเริ่มมีเสียง คอมเพรสเซอร์แอร์เข้ามาซึ่งจะค่อนข้างดังมาก เดี๋ยวเราจะให้ลองดูกับเทียบกับไมค์ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ test ครับ test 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 บวกคีย์บอร์ด สวัสดีครับฮัลโหลครับ test ครับ test ปรับดูดลดลง อันนี้ดูดเยอะ สวัสดีครับ test ครับ test ยังคง test กันอย่างต่อเนื่อง นะครับ สวัสดีครับ test ครับ test ยินดีครับยินดี test อันนี้มีการเปิดแอร์เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าจังหวะที่เรานิ่งๆไม่ได้มีการพูดไม่ได้มีการอะไรเนี่ยแค่ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ เดี๋ยวผมจะลองเงียบนะครับแล้วลองดูว่าไมค์ดูดเสียงเป็นไง เทียบกันระหว่างไมค์หัวกล้อง กับไมค์ตัวนี้ โอเคนะฮะ อันเนี้ยคือ ข้อดี ต่อมาเดี๋ยวเรา test ปุ๊บปั๊บอ่ะ ทีมงานปิดแอร์ ให้แป๊บเดียว โอ้ยลั่นลั่นลั่นแอร์ลั่น เสียงปุ๊บปั๊บที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ไอตัว pop shield เนี่ยว่ามันช่วยอะไรได้บ้าง pop shield คือแบบ เอาไม่มีก่อนแบบไม่มี
จับปะปัวโอ้ปะปัวปัวว้าปัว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 โย
ปัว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 
เป็นคนบ้าเลย
<laughs> เดี๋ยวเราจะทำเสียงโทนเดิม โทนเดิมแบบ เมื่อกี้เลย
ปัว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 
เวอร์ชั่นที่มี Pop Shield จะสังเกตเห็นได้ว่า ช่วงเสียงที่มันพุบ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 ที่เกิดขึ้นเวลาเราพูดใกล้ๆไมค์เนี่ย มันก็ช่วยไปได้เยอะมากๆเลยนะครับในส่วนของสีไฟอันนี้ทีเด็ดผมชอบมากอยู่ด้านหลัง ตรงนี้ เหมือนเดิมไม่ได้กด ก็จะมีเป็น static สีแช่ค้างนะครับ แล้วก็เลือกสีได้แต่ว่าที่ชอบที่สุดไม่ใช่ที่ชอบที่สุดคืออันนี้ อันนี้คือชอบที่สุดเลย นี่ น่ารักไหมล่ะ หวานเจี๊ยบ เป็นแบบ Full RGB นะครับ โอเคนี่เดี๋ยวเราลอง test เพิ่มเติมอีกหน่อยนึงแล้วกันว่าถ้าเราปรับดูดเสียงเยอะๆเนี่ย test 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 อันนี้ไม่ดูดเลย test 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 ฮัลโหลครับสวัสดีครับ โย ให้ดูเสียงที่เกิดขึ้นด้านหลัง อันนี้คือดูดเยอะสุด
ปรับลงมาครึ่งหนึ่ง พูดจากด้านหน้านะครับ พูดจากด้านหน้า ดีดนิ้วด้านหลัง สวัสดีครับ test ครับ test Yo yo what's up yo yo โอ้ย
นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าเจ้าไมค์ตัวนี้ มีการจัดการที่ดีมากๆ สุดท้ายของการสรุปเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมว่า เจ้าไมค์ตัวนี้ยังไม่มีขายในไทยนะ จริงๆมันเป็นแบรนด์ที่แบบ ไม่ค่อยมีคนรู้จักด้วย แบรนด์ FIFINE เป็นแบรนด์ที่ผมไปเจอในร้านกล้อง ร้านขายกล้องแบบ Big Camera อะไรแบบเนี้ย ซึ่งแบบเฮ้ย อะไรวะ มีแบรนด์นี้ด้วยเหรอ หน้าตามันดู gaming จังเลยอ่ะ แล้วก็ไปหาดูว่าเฮ้ยเขามี product อะไรบ้าง ก็ปรากฏว่าเฮ้ยเราเจอแบบ ไมค์ที่แบบมีลักษณะแบบเขาเรียกว่าไง เหมือนแบบว่าสไตล์ gaming แล้วที่สำคัญเลยก็คือตัวราคาไม่ได้แพงที่คิด เจ้าตัวนี้ราคานำเข้ามานะครับ ถ้าสั่งของจากจีนแผ่นดินใหญ่ก็อาจจะใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์ เจ้าตัวนี้ราคาอยู่ที่ไม่เกิน 50 เหรียญ USD ถ้ารวมนำเข้ารวมไปแล้วก็ 2,000 ไม่เกิน ประมาณ 2,000 นะครับ คุณภาพเสียงที่ได้โอเคมาก การใช้งานไม่ยุ่งยาก ปรับเสียงดูดมากดูดน้อยแค่นั้นเองนะครับ จัดการเสียงได้ดีฮะ ก็จากที่คุณผู้ชมได้ลองฟังไปนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็ใครที่สนใจตอนนี้ยังไม่มีขายในไทย อาจจะต้องรอนิดนึง หรือถ้าอยากได้ตัวนี้เลยก็สามารถสั่งจากต่างประเทศได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยมันจะสั่งยุ่งยากอะไร ไม่ยุ่งยากครับ หรือถ้าเป็นรุ่นอื่นของแบรนด์ FIFINE ยังมีรุ่นอื่นอีก เดี๋ยว insert ให้ดูนิดนึงแล้วกันว่ามันมีของที่ร้านไหนขายบ้าง มีรุ่นไหนบ้างนะที่ผมเคยเห็นในไทย บางที search ใน Shopee ก็อาจจะมีรุ่นใกล้เคียงนะครับของแบรนด์นี้เหมือนกัน ราคาไม่แพงเลยนะครับ แล้วคุณภาพนี่คือถือว่าดีมาก ดีแบบดีมากนะครับผม เจอกันคลิปหน้าไปหาซื้อกันได้นะครับผม ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมกันถึงตอนนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ